ครับสวัสดีครับ วันนี้ พี พี System จะมาแนะนำตัว สายวัดอุณหภูมินะฮะที่เป็นใช้กับงานอุณหภูมิสูงนะฮะเรียกว่า Mineral Insulate Thermocouple นะฮะก็จะสามารถใช้ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ก็ในสายที่เห็นเนี่ยลักษณะสายเนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายกับลวดนะฮะแต่ว่าตัวจุดวัดของตัวสายเนี่ยจะอยู่ที่ตรงปลายทิปนะฮะก็จะเป็น ตัวนี้นะฮะตรงปลายนะครับทีนี้เนื่องจากงานที่เราจะไปวัดเนี่ยมันเป็นลักษณะของการวัดในน้ำเหล็กเนี่ยสายตัวนี้มันมีความอ่อนนะฮะเราก็เลยทำเป็นด้ามจับตัวนี้นะฮะซึ่ง เดี๋ยวเราเนี่ยจุดวัดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็จะจิ้มลงไปในน้ำโลหะนะฮะแล้วก็จะเห็นว่าตัวนี้ตัวอุปกรณ์เนี่ยเราจะมีตัว ตัวด้านหลังนะฮะเป็นตัวล็อกที่เป็น O-ring นะฮะให้เราคลายออก นะครับเราจะสามารถสไลด์ปรับ ระยะได้นะฮะถ้าดึงเข้าดึงออกเนี่ยปรับระยะได้นะแล้วก็ล็อก นะครับ แต่ว่าจุดวัดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็จะมีตัว extension cable นะฮะก็จะมีสาย อ่อนนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยในการที่เราจะใช้เนี่ยสายตัวเนี้ยมันจะต้องมาต่อกับเครื่องวัดเลยนะฮะซึ่งมันจะเป็นปลั๊กที่เป็นเรียกว่า miniature plug นะฮะขาเล็กกับขาใหญ่ นะฮะซึ่งตรงนี้อาจจะไม่สะดวกนะเราก็จะทำเป็น extension cable นะฮะให้ต่อมาเลยนะฮะ วิธีการต่อก็จะเสียบเข้าไป ลักษณะนี้ฮะ แล้วก็ตัว extension cable เนี่ยก็จะมาต่อที่ตัว data logger อีกทีนะฮะแล้วก็ เราก็จะไปใช้วัด ตัวในน้ำโลหะอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะครับสวัสดีครับอันนี้จะเป็นคลิปที่สองนะฮะเราก็จะมาสอนวิธีใส่สาย mineral insulate นะฮะเข้าไปในตัวด้าม handle ที่เราทำขึ้นมานะครับก็หลักๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นด้ามจับนะฮะไว้จับสายเอ่อไว้จับตัวอุปกรณ์นะฮะแล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเสียบเข้าจากทางด้านด้ามจับเนี่ยแล้วก็มาโผล่ที่ตรง ตรงปลายตรงนี้ฮะซึ่งเราจะเห็นว่าตรงปลายเนี่ยมันจะมีเป็นตัวทองเหลืองนะฮะที่เป็นไกด์ให้ให้เราแกะออกมาก่อนนะฮะเขาจะเป็นเกลียวลักษณะ นี้นะครับที่หมุนออกมาได้นะ เราจะเห็นว่าตรงนี้มีการผ่าร่องไว้นะฮะเพื่อให้สายมันโผล่ออกมาได้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเรามาเตรียมสายกันนิดหนึ่งก็คือสายเนี่ยพยายามให้ให้ตรงนะฮะอย่ามีหักงอที่มันเป็นมุมมันก็จะยัดเข้าไปไม่ได้นะฮะ ตรงด้านที่เป็น ฝั่งเข้าเนี่ยจริงๆผมก็จะมีสามส่วนก็คือตัวนี้มันจะมี O-ring นะฮะต้องสังเกตนิดหนึ่งขนาดจะค่อนข้างเล็กนะฮะแล้วก็มีตัวตัว compress fitting นะฮะจะเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็เป็นฝาครอบทั้งสามอันเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันนะครับอย่าให้อันใดอันหนึ่งหายไปเพราะฉะนั้นถ้ามันหายไปเนี่ยเวลาเรากวดเข้าไปเนี่ยไอตัวลูกยางเนี่ยมันจะไม่ไปล็อกสายให้นะฮะขั้นต่อมาเนี่ยให้เราเอาปลายนะฮะ ตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับตัวรูเนี่ยจะประมาณ หนึ่งจุดแปด ฮะก็จะใส่ได้ง่าย นะครับก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปจนเรารู้สึกว่าปลายเนี่ยมัน มันเริ่ม ชนนะฮะอ่ะพอชนปุ๊บเนี่ยให้เรามองที่ตัว ตรงนี้นิดหนึ่งไกด์เราจะเห็นว่ามันมีลวดโผล่มานะฮะอ่ะเราให้ให้มันโผล่มาตรงร่องที่เราบากไว้พอดีนะฮะอ่ะแล้วเราก็จะดึงออกมานิดหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้พอเราดึงออกมาสักประมาณเกือบคืบเนี่ยให้เราเอาตัวทองเหลืองที่เราถอดมาข้างต้นฮะเอาด้านเกลียวเนี่ยใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ขัน ตรงนี้เนี่ยตัวทองเหลืองจะเป็นตัวไกด์ให้มันอยู่ center ของตัวก้านนิดหนึ่งนะครับ ขันเข้าไปจนรู้สึก ตึงนะฮะตึงมือแล้วก็ไม่ไม่หลุดก็พอ นะครับทีนี้ตัวทองเหลืองเนี่ยมันยังยังสไลด์ได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้น ตัวด้านหลังเนี่ยที่เห็นเนี่ยที่เป็น O-ring ตัวล็อก compress fitting เนี่ยตัวนี้จะถูกดันเข้ามานะฮะ แล้วก็ขันเกลียวเข้ามานะครับ อ่ะซึ่งตัวนี้เราก็จัดให้ได้ระยะที่เหมาะสมที่เราต้องการก่อนนะครับแล้วเราก็ทำการล็อกตรงนี้นะฮะใช้ล็อกให้แน่นเลยมันก็จะตึงนิดหนึ่งนะฮะไม่มันจะขยับไม่ได้นะครับก็ตรงนี้ต้องให้อุปกรณ์ครบนิดหนึ่งไม่งั้น มันจะออกมามันจะล็อกไม่อยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะต่อกับ extension ไปใช้งานอีกที นะครับ โอเคครับ